ฉันจะถามเธอว่า
อ่ะ
ข้อดีอ่ะ กับข้อเสียของตัวเนี้ย
ฮอร์โมนน่ะเหรอ
เอาความรู้สึกในร่างกายอ่ะ
อ่ะข้อดีเลยข้อแรกเลยอ่ะ เหมาะกับคนที่ต้องการจะควบคุมน้ำหนักตัวเองใช่ไหมอยากลดน้ำหนักแต่ หยุดกินเท่าไหร่ มันก็ยังห้ามใจไม่ไหวมันหิวมันทรมานไง มันเป็นความอยากกินและในข้อดีข้อติดข้อดีก็คือมันหยุดความอยากกินเราหมดเลย
เป็นศูนย์
ใช่แล้วก็ไม่หิว เนี่ยข้อดีมากๆ
อ่ะนั้นหนึ่งละมีไหม
แล้วก็ทำให้เราอ่ะสามารถทำให้กระเพาะมันเล็กลงได้จากที่เราเคยกระเพาะค่ากินเยอะๆใช่ป่ะไม่รู้จักหิวไม่รู้จักอิ่มมาทีอ่ะมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า ไม่หิวพอไม่หิวทีเนี้ยมันอยู่ที่เราแล้วถ้าเราอยากมีวินัยอ่ะ เช้ามากินมันกินได้นิดเดียวถูกป่ะก็เลือกกินดิของที่มันแบบมีประโยชน์กับร่างกายเขาเรียกว่าฝึกนิสัย ในการที่จะควบคุมน้ำหนัก
อืม
หลังจากที่หยุดฮอร์โมนได้ <laughs> กระดก
อ่ะสองแล้ว
กระดิ้น อ่ะแล้วเธออ่ะ
เท่าเท่าที่นึกออก
ฉันว่าอันเนี้ยดีสุดแล้วก็ ถ้าคนที่พยายามข้อสามเลยนะถ้าคนที่พยายามลดน้ำหนักทุกทางแบบฉันน่ะแล้วมันตันน่ะหรือมันอ้วนด้วยฮอร์โมนแก่หรือฮอร์โมนเพศหญิงผิดปกติบาบาบา
อ่าอันนั้นซับ
1 โลมันยากมากเลยเว้ยอันเนี้ยมันช่วยเอออันเนี้ยมันช่วยในที่นี้คือมัน
อันนั้นมันซับซ้อนอ่า
safety ด้วยไง
อืม
มันไม่ไปกดประสาท เออแล้วแฟนว่าไงดีสุดอ่ะ
ของเราคือ กางเกง ใส่ได้ทุกตัว
อ๋อเจ็บฟัน
ฉันไปนั่งทับกางเกง20 กว่าตัว ตอนนี้ตอน2 เดือนที่แล้วใส่ประมาณห้าตัว กลับไปรื้อใส่ได้ทุกตัว เท่าที่วัดตั้งแต่แบบ วัน
เธอก็บอกเดคือเธออะไม่ได้ตั้งใจจะลดน้ำหนักอยู่แล้วถูกไหมแค่ลองใช้กับฉันคนละครึ่ง
แรก ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดเลย ตอนแรกวัดได้ประมาณ38 40รอบพุง
อืม
ฉันก็เอ๊ะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันลดไขมัน ถูกไหมเรารู้แค่ว่ามันลดน้ำหนัก
ใช่
ทีเนี้ย พอศึกษามี GIP อ่ะ ประเด็นคือ ทุกๆร่างกายทุกๆส่วนที่มีไขมันเนี่ย มันหายไป
อืม
แล้วมันทำให้เราแบบ
อ่า
คิดง่ายๆอ่ะเหมือนเราถือ ไปซื้อหมู10 โลอะ แล้วมาไว้บนตัวแล้ววิ่งอ่ะ
หมายถึงน้ำหนักที่หายไปอ่ะเหรอ
เออแกคิดดูว่า10 โลแบบ ขนาดไหนน้ำหนัก ไม่เท่ากล้องนะกล้องฉันยังแบก5 โล7 โลเลย
อืมเพราะฉะนั้นข้อดี
เรายังบอกว่าหนักเลย
อีกข้อหนึ่งก็คือนั่นแหละ ลดไขมันโดยตรง
อ่าถูก
อันเนี้ยรู้จากการที่เธออาจจะไม่รู้รู้จากพุงเธอไง
เรา เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลดไขมันคืออะไร
อืม
ก็โอเคมันอยู่รอบพุงอะใช่ แต่ทีเนี้ยมันก็ลดไปทุกๆส่วนที่มันมีถูกไหม แขนกล้ามเรานึกว่ากล้ามไม่ใช่หรอกคือไขมัน กล้ามมันอยู่ข้างในถูกปะ
ได้
น่อง น่องขาแข้งอย่างเงี้ย มันก็เหี่ยวเหมือนไม่มีไขมันทีนี้เราก็ต้องไปสร้างกล้ามเนื้อเอาเอง
แต่ตัวชี้วัดของฉันอะ คือฉันวัดเครื่อง ในฟิตเนสนั่นแหละ
อ่าอ่าใช่
ก่อนใช้ มีไข่เขาบอกว่าให้ลดน้ำหนัก58ให้ลดเหลือ55.4แล้วไขมันอะกล้ามเนื้อฉันมีจำไม่ได้แล้วแต่คือไขมันอะต้องลดไปอีก8 กิโลคือตอนนั้นอะฉันมีไขมันเกินมา8 กิโล แล้วพอใช้ไปสามหนึ่งเดือนอะไม่ถึงหนึ่งเดือนดิจะ3 21สามสามรอบ3 สัปดาห์
แต่กิโลมันไม่ได้อยู่ที่พุงเธอมันอยู่ทั้งตัว
ใช่มันอยู่อะไรก็ไม่รู้
เออ
แต่พอมาวัดเนี่ยเมื่อวันซืนเนี่ยวันจันทร์วัดปุ๊บไขมันเหลือแค่4 โลน้ำหนักอ่ะ55แล้ว เขาก็ให้เปลี่ยนจากการไขมันอ่ะ4 โลเว้ยเป็นกล้ามเนื้อซึ่งมันแบบ ถ้าใครรู้ว่ามันทำยากหรือไม่ยากคือมันยากไง
อ่าเนี่ยคือข้อดีที่แบ
เดย์
บเห็นได้ชัดเจนในเวลา2 เดือน ที่ใช้
ข้อเสียมีข้อเดียว แพง
ข้อเสียเรื่องราคาถูกต้อง
ไม่แพงหรอกใช้เงินอ่ะ
อ้าว
อืม
ที่เอ็มม่าบอกว่า ขอลดน้ำหนักแพงกว่า
เออใช่ถ้าเราไปเที่ยวคอนลดน้ำหนักโอ้จริง
ก็ถูก เพราะเขาเป็นธุรกิจเขาก็ต้องแบบนั้น
ใช่
ข้อเสียคือโอเคมันแพงสำหรับ คนที่ไม่ได้ทำงานสำหรับคนที่แบบยังไม่มีงานทำหรืออะไรเงี้ยอันนั้นแพงจริง แต่ถ้าแบบ คนที่มีปัญหาชีวิตอะที่ต้องไปรักษาเงี้ย
ใช
ถูกไหม
่ ใช่ถูกต้อง
เอออย่างเช่นคนอ้วนมากๆที่เขาเป็นโรคเยอะๆโอเคอย่างเงี้ยเขาต้องรักษาอยู่แล้ว
ใช่ สรุปก็คือ มันเป็นยา ที่ใช้ก็ต้องระวังแต่มันก็มีความปลอดภัยสูง
ถูก
ดีอ่ะ
ก็ลองไป search paper มันก็โอเคว่ามันไม่ใช่เพิ่งผลิตมามันอยู่
อืม
คนต่างชาติเขาใช้มาแล้วใช่ไหม
ใช
เราก็โอเค
่
ส่วนข้อเสียก็คือแบบ โอเคอาจจะกินได้น้อยแล้วแบบแรง แรงก็น้อยตามอะ
เออใช่ใช่
คุณจะเล่นกีฬาคุณจะไปออกกำลังกายมันทำไม่ได้หรอก กินข้าวครึ่งจานมันจะไปวิ่ง10 โลนะ
ถูกต้องนะครับ
ไม่มีพลังงาน อันนี้สำหรับคนที่แบบนอนกินอยู่บ้านทำธุรกิจเนี้ย ถ้าอย่างนั้นเหมาะสม